เอาครับปล่อยตัวยกที่สี่ตอนนี้ฝ่ายแดงครับได้เปรียบสี่ต่อหนึ่งครับผม ฝ่ายแดงนี่เจ้าเพชรสมหมายสอสมหมายน้ำมันนี่เจ้ายอดศิลาชอพยัคฆ์ ชกกันที่พิกัดร้อยสิบโอ้แล้วครับ เฮตอนนี้เอาแล้วครับเพชรสมหมายเดินโอ้โหโดนไปแล้ว เอาละครับ เอาตอนนี้ก็เล่นจังหวะกันแล้วตอนนี้ ฝ่ายแดงได้เปรียบห้าต่อสองครับตอนนี้ ไม่ยอมแล้ว เอาละครับ ฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงตัวตอนนี้เดินครับเจ้ายอดศิลา โอ้ยมาซ้าย เอาละครับเจียวเจ้าแล้วคู่นี้ครับโมงคู่เอกวันนี้ครับรอบแรก ยันกันตอนนี้ซ้ายไม่โดน โอ้โหเอาละครับสนุกกันตอนนี้ เอาเสมอแดงอย่างเดียว ซ้ายเอาละครับยอดศิลา เสมอแดงอย่างเดียวตอนนี้ยอดศิลาเดินเราไปแล้ว เอาละครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสามต่อสองเลย เอาละครับราคาดีเป็นฝ่ายน้ำเงินเสมอแดงอย่างเดียวตอนนี้เพชรสมหมายฝ่ายแดง น้ำเงินยอดศิลา เสาโอ้ยไม่แล้ว โอ้ยดอกนี้เต็มแข้งเลยครับเอาละครับสนุกครับตอนนี้ โอ้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบนะครับโอ้ยโอ้ยแข้งซ้ายดอกนี้ก็มืดโอ้ยเอาครับยอดศิลาโชว์พยัคฆ์ฝ่ายน้ำเงินทำได้ดีเพชรสมหมายสอสมหมายฝ่ายแดงตั้งรับจับทางซ้ายซ้ายของใครจะได้กันเอาครับซ้ายติดเรดาร์ทั้งคู่คู่นี้ เอาละครับ เหลืออีกห้าสิบแปดวินาที ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสองช่วงตัวเอาละครับ เอาครับยก ยกที่สี่ครับถอยต่างคนต่างถอยแล้วครับตอนนี้ เอาครับราคาที่ฝ่ายน้ำเงินครับตอนนี้ น้ำเงินได้เปรียบสองช่วงตัวครับเจ้ายอดพยัคฆ์โอ้โห เอาละครับ สามต่อสี่รองครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเจ้ายอดศิลา โอ้ยเบอร์นะครับเอาเหลือยี่สิบวินาที เอาละครับเหลืออีกห้าวินาที ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบตอนนี้ราคาหมดยกที่สี่ขึ้นห้าเอาละครับ นี่ครับบรรยากาศที่มุมแดงครับโอ้โหสนุกกันคู่เอกวันนี้อ่ามุมน้ำเงินกันบ้าง เอาละครับ หมดสี่ขึ้นห้าแล้วครับผม เอาละครับปล่อยตัวยกที่ห้าครับตอนนี้ ราคาที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสองต่อหนึ่งนะครับผม ฝ่ายแดงเพชรสมหมายน้ำเงินยอดศิลา เอาละครับคู่ที่สี่วันนี้สนามมวยกองทัพอากาศ เอาแล้วกองเชียร์โหก็ฮือมาที่มุมแดง เอาเพชรสมหมายเดินเดินลากแข้งขวามา เอาครับจะเสมอหรือเปล่าคู่นี้ครับ เอาละครับเพชรสมหมายสามแข้งเอาละครับ เอาครับยอดศิลาตั้งรับจับตา ซ้าย โอ้ยเอาแล้วครับ ออกแข้งได้สวยกับเพชรสมหมายว้าวโอ้ย เอาแล้วครับ ราคาก็อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงิน อ่าเอาแล้วครับ เอาแล้วครับสูสีคู่เกียรในสายตาครับผม ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสามช่วงตัวนะครับ เอาละครับฝ่ายแดงก็เดินเตะเดินอัดแต่ก็ติดบ้างถูกบ้างครับผม เอาละครับเพชรสมหมายต้องเดินให้สุดกว่านี้นะครับผมเอายอดศิลาโอ้ย เอาละฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบห้าช่วงตัวตอนนี้ เอาละฝ่ายน้ำเงินได้แปดช่วงตัวตอนนี้ฝ่ายน้ำเงิน โอ้ยเอาละครับ
แดงมันไม่ได้หัวเลยหัวไม่ได้จ่าเนี่ย หัวมันไม่ได้เยอะ
โอ้ยโอ้ยเอาละครับทำท่าจะโอ้ยไม่ค่อยเข้านะครับติดติดบังเสียมากเอาครับเพชรสมหมายเดินเปิดเกมต่อครับ นักชกจากเมืองเหนือ เอาครับยอดศิลานะครับจะท่า โอ้ยโดนแข้งอีกแล้ว โอ้ยขยันเหลือเกินกับฝ่ายแดง โอ้ยโอ้ยเอาละครับเพชรสมหมายโอ้ย โอ้ยขยันเหลือเกินกับฝ่ายแดง เอาละครับดูที่มุมครับว่ากองเชียร์ชอบใจครับผม บรรยากาศไม่ค่อยดีนะท่านรองไม่เฮเลยครับโอ้ยได้เยอะกับยกนี้ เหมือนคู่ตะกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับ เอาเลยครับ ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสิบห้าช่วงตัวครับอ่ะยิ่งเตะราคายิ่งไปนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับผม เตะติดบังเสียมากครับฝ่ายแดงครับผม เอาครับไปแล้วครับราคา เอาครับเหลือสามสิบห้าวินาที เอาครับน้ำเงินแพงครับตอนนี้ครับผมเอาละครับ โอ้ในกองเชียร์เชียร์ครับแต่ว่าราคาบนล็อกนี่เงียบกริบแล้วนะครับผม ประเภทว่า แพงแล้วนะครับผมอ่า เอาละครับยอดศิลาจะได้แจ้งเกิดหรือเปล่าวันนี้ครับ เอาละครับลุ้นกัน อ้าวนับถอยหลังแล้วหมดยกสุดท้ายของมวยคู่ที่สี่
ที่สิบดาวสมุขออยู่
เอาครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ สามสิบต่อหนึ่งนะครับผม เอาครับเป็นว่าน้ำเงินนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเจ้ายอดศิลาชอพยัคฆ์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้มาเข้ามายก สวัสดีครับ